สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางสี่ฮานอยเช่นเคยนะครับก็จะเป็นฮานอยกาชาดนะครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับเนาะก็ในรอบนี้อาจจะมีเสียงแหบๆให้หายบ้างผมขอโทษพี่ๆด้วยนะครับเพราะว่าซดเขาเรียกว่าซดน้ำต้มไก่เยอะไปหน่อยนะครับพี่ๆนะครับพอดีตอนเที่ยงกินน้ำต้มไก่นะครับก็เลยทำให้เสียงแหบเนาะก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ของเรามาสามหลุดหนึ่งนะครับพี่ๆก็มาในรอบฮานอยพิเศษเนาะเข้าไปที่หนึ่งสี่นะครับ ในตัวเจาะนะครับผมเนาะผมผมขอสรุปแบบคร่าวๆนะครับพี่เพราะว่าเดี๋ยวเวลาไม่ทันเนาะ นะครับฮานอยปกติให้หกกับสี่นะครับผลที่ออก สอง สาม แปดกับหก สี่เนาะของเราเข้าที่หก สี่รูดสี่นะครับตัวเจาะ ฮานอย วี ไอ พี ให้สามกับเจ็ดนะครับผลที่ออกแปด แปด เจ็ด ห้า ห้าเราเข้าไปที่เจ็ด แปด แปด เจ็ดนะครับพี่ๆก็ท่านใดมีโชคยินดีด้วยนะครับผมสำหรับสี่ฮานอยนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับสามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับเข้าไปทักทายสอบถามน้องแอดมินได้เลยนะครับพี่ๆเนาะ ก็ในรอบแรกของเรานะครับฮานอยกาชาดนะครับผมเขียนไว้แล้วเนาะนะครับฮานอยกาชาดก็คือให้เก้ากับห้านะครับรูดห้าตัวเน้นจะเป็นที่ ห้าสอง ห้าหกนะครับพี่ๆแล้วก็เก้าศูนย์นะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสาม นะครับศูนย์กับสาม สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสามนะครับพี่ๆเนาะ สามสอง สามสี่ สามห้านะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับสามตัวศูนย์สามสี่นะครับ นะครับผมตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับฮานอยกาชาดแล้วก็ฮานอยพิเศษนะครับ ถ้าเกิดผมลงแนวทางช้ายังไงผมต้องขอโทษด้วยนะครับในรอบฮานอยกาชาดนะครับอาจจะไม่ทันเนาะในช่องทาง YouTube นะครับหรือว่าทันยังไงก็ ต้องขอโทษขออภัยนะครับที่ลงแนวทางช้าวันนี้นะครับพอดีว่าผมติดงานนะครับพี่ๆเนาะ อีกหน้านะครับก็จะเป็นฮานอยปกติ ปกติวันนี้ผมให้ไปที่เลขหนึ่งกับเลขสี่นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่ง จะเขียนหนึ่งศูนย์นะครับไม่เป็นไรเนาะหนึ่งศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เจ็ดนะครับผมสามตัวให้ไปที่สี่หนึ่งศูนย์นะครับ นะครับผมตามนี้เลยนะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า นะครับผม ส่วนฮานอยนะครับ วี ไอ พี วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขหกกับเลขสองนะครับพี่ๆวันนี้สายรูดให้ไปที่เลขสองเนาะ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด หก ห้า หก เจ็ด หก แปด สามตัว หก สอง ห้า นะครับผม นะครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับสี่ฮานอยเนาะวันนี้ก็ขออวยพรให้แนวทางมาแบบเด้งๆปังๆนะครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับสามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับพี่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ